Good morning. How are you today? I'm very well, thank you. Sit down. Okay, class, nice to see you again and welcome to the English class. And good morning to the teachers and the students in the remote area. Nice to see you again too. สวัสดีนักเรียนแล้วก็สวัสดีนักเรียนปลายทางรวมทั้งท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ขณะนี้นะคะ พบกันอีกเช่นเคยภาษาอังกฤษชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และนักเรียนที่ร่วมรายการวันนี้เป็นชั้นม หกทับสามนะคะ ค่ะทีนี้วันนี้เราจะพูดกันต่อเลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา ครั้งที่แล้วเราพูดไป ถึงเรื่องของการเดาคำศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยหรือเราไม่รู้จักนะคะจากบริบทที่ให้มานะคะทีนี้จากบริบทที่ให้มาเนี่ยหรือเรียกว่า context เราก็ต้องมีความรู้เดิมอยู่บ้างนะคะในเรื่องของคำศัพท์นะคะเพราะถ้าเรามีความรู้เดิมเนี่ยในเรื่องของคำศัพท์อยู่เนี่ยนะคะแปลว่าเรามีต้นทุนอยู่ นะคะถ้าเรามีต้นทุนน้อยเราก็เอ่อยังไงล่ะ จะไปจับเสือมือเปล่ามันก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าครูก็มีวิธีว่าจะช่วยเดาคำศัพท์อย่างไรนะคะก็เริ่มจากอันที่หนึ่งเลยจะให้เป็นตัวที่จะช่วยเดาเรียกว่า clue C L U E clue นะคะตัวที่หนึ่งเป็นอะไรนะคะเราเปิดดูสิ definition type ใช่ไหมคะคำจำกัดความนะคะจะบอกคำมา laundry นะคะใช่ไหมคะหรือคำอื่นๆซึ่งเราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ว่ามันจะมีคำอธิบายอยู่ตอนท้ายนะคะหรือข้างหน้าก็ได้นั่นเรียกว่า definition type แล้วก็ต่อมาเราจะพูดถึงอะไรนะคะ แบบเป็น relationship นะคะคือมันมีความเชื่อมโยงกันได้แก่คำว่าอะไรคะ so ใช่ไหมคะดังนั้นนะคะแล้วก็มาอีกคือเป็น contrast contrast นี่คือคำที่ตรงกันข้ามนะคะ ตรงกันข้ามแต่ต้องแปลตัวหนึ่งได้นะคะแล้วเราก็จะรู้ว่าอีกตัวหนึ่งนั้นหมายความว่าอะไรมีคำว่า though although อะไรพวกนั้นนะคะที่ความหมายอ่ะแม้กระนั้นอ่าแม้กระนั้นถึงแม้ว่านะคะพูดไปแล้วนะคะทีนี้เรามีแบบฝึกหัดค้างอยู่เดี๋ยวเราทำแบบฝึกหัดข้อ B ให้เสร็จนะคะพอแบบฝึกหัดข้อ B จบเสร็จเรียบร้อยแล้วครูจะต่อนะคะใน การเดาคำศัพท์ต่อแล้วก็วันนี้จะเพิ่มให้ค่ะโดยในเรื่องของ modifier คือเอ่อมีตัวที่ขยายความนะคะแต่ตรงนี้ในในในใบงานจะไม่มีนะคะครูเสริมมาให้เดี๋ยวนักเรียนต้องใช้แบบมือไวนิดนึงนะคะต้องจดนะคะวันนี้เตรียมปากกาไว้สามด้ามเลยนะคะเดี๋ยวจดนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราไปดูที่สไลด์พร้อมกันก่อนว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ เราจะพูดถึง finding word meaning from context clue วันนี้เสนอเป็นตอนที่สามนะคะ ไปดูเลยค่ะผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง เมื่อนักเรียนอ่านเรื่องหรือบทความแล้ว สามารถสรุปใจความสำคัญได้ นะคะโดยการเดาคำศัพท์นั่นเอง นะ ก่อนเราจะพูดถึง modifier นะคะนักเรียนก็ไปดูในใบงานจากคู่มือต่อจากครั้งที่แล้วเป็นข้อ B พร้อมนะคะ ready พร้อมแล้วมาเลยค่ะนักเรียนดูดูในข้อ B เลยนะคะ number one อันนี้นะคะเจอไหมคะ พูดถึง Tom stood at the back at the cloud of the crowd แปลได้ไหมคะ แปลได้ไหมคะใครทำอะไรที่ไหน ทอมทำไม stood stood มาจาก stand stand stood stood อ่า ยืนที่ไหนคะ at the back of the crowd ยืนอยู่ข้างหลังของ crowd ฝูงชน นึกภาพด้วยนะคะทอมอยู่ยืนอยู่ด้านหลังของฝูงชนแปลว่ามีผู้คนมากมาก มากมาย แล้วทอมก็อยู่ตรงนั้นแต่ยืนอยู่ด้านหลังนะคะ so อ้าวมีอะไรคะ so clue word so ดังนั้นใช่ไหมคะดังนั้น he didn't get a glimpse of the king so he couldn't get a glimpse of the king สถานการณ์นี้แปลว่ามีใคร เสด็จมา มีคิงนะคะพระราชาเสด็จมาผู้ชนก็มาฝูงชนก็มาทำไมคะ ถวายอะไรคะความเคารพคือมาอะไรคะมารอรับเสด็จนั่นเองแล้ว ทอมก็ยืนอยู่ข้างหลังทอมบอกคะเออยืนอยู่ข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเขาอยู่ด้านหลังดังนั้นเขาจึงไม่สามารถ glimpse พระราชา เขาไม่สามารถ glimpse พระราชา meet ไหมคะพบ see เห็น greet ทักทาย remember จำ เอาอะไรดีคะใช่ค่ะต้องตอบว่าไม่สามารถที่จะ เห็นนะคะมองเห็น couldn't see see the king นั่นเองคำตอบคือข้อนี้ได้ไหมคะอ่ะได้นะคะอ่ะดูข้อต่อไปค่ะ number two We knew that young people needed a meeting place. แปลได้ไหมคะ We knew that young people needed a meeting place ค่ะ แปลได้ไหมคะ เรารู้ว่า young people เนี่ย วัยรุ่น วัยรุ่น needed ต้องการ a meeting place ที่พบปะสังสรรค์ใช่ไหมคะ meeting place so อ้าว ดังนั้นเป็นเหตุเป็นผลกันนะคะ เป็นเหตุเป็นผลกัน ดังนั้น we converted เราจะต้องดูว่า converted คืออะไร So we converted an unused house into a teen center. You unused use แปลว่า ใช้ unused ไม่ใช้ เราก็เลย เราก็เลย converted บ้านที่ไม่ได้ใช้เพื่อทำเป็น เป็น เป็นอะไรคะ ศูนย์รวมของวัยรุ่นคือ meeting place ใช่ไหมคะ ถามว่า converted unused house คืออะไร ใช่ move ไหมคะ เคลื่อนย้าย ไม่ใช่ change เปลี่ยน เก็บไว้ก่อนนะคะ เอ่อ rented rent เช่า turn back กลับ เอาอะไรดีคะ ค่ะ เพราะฉะนั้นคำว่า converted ตรงนี้ก็คือคำว่า change นั่นเองก็คือเปลี่ยนใช่ไหมคะ เปลี่ยนนะคะ ก็เรารู้ว่าวัยรุ่นต้องการ meeting place so ดังนั้น we converted เราก็เลยไป converted บ้านที่ไม่ได้ใช้เป็น เป็น meeting place ไป นั้น converted ในที่นี้ก็คือเปลี่ยนนั่นเองค่ะ คือ change โอเคไหมโอเคนะคะ เราจะเจาะไปเลย number three อ่ะคุยก็เบาๆหน่อยนะคะ ใครที่คุยก็เบาๆหน่อยนะคะ เกรงใจเพื่อนที่เรียน นะ นักเรียนไปทางด้วยนะ ใครที่คุยอยู่ก็เกรงใจเพื่อนที่เรียนนะคะ คุยเบาๆ ข้อสามค่ะ Sam was very extravagant แปลว่าอะไร ไม่รู้ Sam was เป็นอยู่คือใช่ไหมคะ Sam extravagant มาก He was completely different from his sister. เขาทำไมคะ different เขาแตกต่างจาก sister มากเลย น้องสาวมาก Tom Tom ทราอะไรนะคะเมื่อกี้ Tom extravagant extravagant Tom นะ ต่างกับน้อง อ๋อแซมค่ะ ครูก็จะทอมอยู่นั่นแหละ แซมเนี่ยเป็นคนที่ extravagant ต่างกับน้อง who ผู้ซึ่งน้องเป็นอย่างไรตรงนี้จะอธิบายนะคะ อ้าว ผู้ซึ่ง ผู้ซึ่ง who was always careful about money แปลว่าอะไรคะ น้องเป็นคนที่ careful about money ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้เงิน Sam extravagant เขาต่างจากน้อง น้องเป็นคนที่ careful about money น้องระมัดระวังการใช้เงิน แปลว่าทอมไอ้แซม ไม่ระมัดระวังการใช้เงิน หมายถึงการใช้เงินอย่าง ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่าย อันไหนที่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายคะ Careful about money เอาไหมคะ ไม่ เพราะแค่ข้อนี้หมายถึงระมัดระวัง เออ ข้อนี้ไม่เอานะคะ ข้อ B different from other people คำนี้หมายถึงแตกต่างจากคนอื่นๆ มันไม่ใช่ไม่เอานะคะ ไม่ใช่ Careful with other people เป็นคนที่แคร์ระวังคนอื่นๆ มันไม่ใช่ Careless about spending money เอาข้อนี้ละข้อนี้แปลว่าอะไรคะ เพราะเราดูมาสามข้อมันไม่ใช่ ข้อนี้แหละใช่ แต่มันคืออะไรคะ Careful จะ opposite กับ careless เออ full แปลว่าเต็มใช่ไหมคะ less เนี่ยแปลว่าไม่ แปลว่าไร้ซึ่งไม่มี ไม่มีนั้น careful ระมัดระวัง opposite กับ careless careless นี่สะเพร่าไม่ระมัดระวัง สะเพร่าในการ spending money ใช้จ่ายเงิน นั้นถ้าอันนี้เราแปลไม่ได้นะคะ เรารู้ว่าน้องเนี่ย careful about money น้องเนี่ย careful เรื่องการใช้เงิน พี่ก็ต้องไม่ careful ใช่ไหมฮะ ไม่ careful ในการใช้เงิน ข้ออื่นมันไม่มีคำว่าเงินเลย ใช่ไหมคะ มีแต่ people people เอามี money อยู่อันหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็รู้ว่า careless เนี่ยมันตรงข้ามกับ careful careless ก็คือสะเพร่าในการใช้เงิน spending money โอเค นะอ้าวต่อไปค่ะ Mice are small animals แปลได้ไหมคะ mice mice มาจากอะไรคะ เออ มาจาก mouse ถ้า mouse หนูหนึ่งตัว เวลาหนูหลายตัวเราไม่เติม s แต่เราเปลี่ยนรูป ใช่ไหมชายเด็กหนึ่งคน พอเด็กหลายคนเราไม่เติม s เป็น child ไม่ใช่ กลายเป็น children ใช่ไหมคะ โอเค เก่งมากอ่ะครูสอนเก่งนะคะ หัวเราะ Mice are small animals แปลได้ไหม หนูเป็นสัตว์ตัวเล็ก but แต่ แต่ contrast แต่ they are gigantic เอ๊ะ แต่พวกมัน gigantic แปลว่าอะไรนะ gigantic beside an ant เดาค่ะ เออ beside an ant มีมดเข้ามาเกี่ยวด้วยนะ but มันไอ้ but ประโยคตรงนี้ gigantic ต้องตรงข้ามกับอะไรแน่ๆ ตัวนี้เป็น adjective อยู่หลัง verb to be เป็น adjective เราก็ดูคำ adjective ที่มาข้างหน้าคือคำว่า small ถูกไหมคะ mice mice เนี่ยมันเป็นสัตว์ที่ small แต่พวกมันเนี่ย gigantic เมื่อเทียบกับ ant ไม่ต้องสนใจ เรามาดูว่า gigantic มันจะตรงข้ามกับ small คืออะไรคะ large large แปลว่าอะไรคะ large แปลว่าใหญ่ ข้อต่อไปคือ คือ funny เอาไหมคะ funny แปลว่าอะไรคะ small ไหมคะ ไม่เอา ugly แปลว่าอะไรคะ ugly น่าเกลียด small เล็ก funny ขบขัน ข้อนี้ gigantic ก็คือ large นั่นเองค่ะ นักเรียนคะง่ายๆค่ะคำที่ opposite กับ small นะคะก็คือ large เพราะว่าตรงนี้มัน but แต่เป็น contrast ใช่ไหมคะเอ่อ mice มันเป็นสัตว์เล็กนะ small นะ แต่มัน gigantic ถูกไหมคะ ใหญ่กว่ามด อ่า ใช่นะคะ large ค่ะ เอาไปค่ะ ข้อ ห้า ค่ะ The workers แปลว่าอะไรคะ workers คนงาน อ่า work แปลว่าทำงาน worker คนงานนะคะ teach แปลว่าสอน teacher ครู อ่า ผู้สอนนะคะ The workers เนี่ยเขา demolish โอ้ย แปลว่าอะไรล่ะ demolish ไม่รู้ worker เนี่ย คนงานเนี่ย demolish the old houses ได้ไหมคะ คนงาน demolish บ้านเก่าๆ so อะไรคะ so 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 ดังนั้น ดังนั้น ตอบด้วยค่ะอะอะไรคะ คอนโดมีอะไรคะ คอนโดมิเนียมนะคะ เออคอนโดมีคอนโดก็ต้องมีมิเนียมค่ะ So a condominium could be built ค่ะ ดังนั้นจะมีการอะไรคะ สร้างคอนโดมิเนียมค่ะ บ้านจะถูก demolish ดังนั้นคอนโดจะถูกสร้างค่ะ ถามว่า demolish แปลว่าอะไรคะก็ A rebuild ข้อนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่ ข้อห้าอ้าวข้อ A rebuild build แปลว่าสร้าง re แปลว่า again สร้างใหม่ uh, rewrite เขียนใหม่ rewrite ใช่ไหมฮะ re re อะไรคะ reinstall อ่า re อะไรคะ ฮะ re อะไรคะ return แหน rebuild สร้างใหม่นะคะ demolish ใช่ไหมคะ คนงาน demolish บ้านเก่าเพื่อสร้างคอนโดอ่ะ rebuild สร้างใหม่ไม่เกี่ยว look after ดูแลดูแล repaired ซ่อมแซม destroyed ทำลายค่ะ แปลว่าเขาทำไมคะ เขาต้องทำลายบ้านเก่า ดังนั้นคอนโดมิเนียมจะถูกสร้างก็คือจะมีการสร้างคอนโดมิเนียมขึ้นใหม่นะคะ โอเค ไป เก่งมากเลย เดี๋ยวเจอห้องปลายทาง ครูครับ เมื่อกี้สอนเรื่องอะไรครับ นะ พอดีฟังไม่ทัน อ่ะ ข้อหกค่ะ He writes to her constantly แปลได้ไหมคะ He writes to her เขาเขียนถึงหล่อน constantly ไม่รู้ว่าอะไรเนอะเขาเขียนถึงหล่อนจุดๆ however แปลว่าอะไรคะ อย่างไรก็ตาม อันนี้ขัดแย้ง เห็นไหมคะ ต้องตรงกันข้าม อย่างไรก็ตาม she rarely แปล rarely ได้ไหมคะ answer his letter rarely แปลได้ไหม แปลไม่ได้ ถ้าแปล rarely ไม่ได้มันก็ลำบากนิดนึงนะคะ แทบจะไม่ อ่า เขียนไปเลยค่ะตัวนี้ แทบจะไม่หรือหายาก แปลว่าความหมายเป็นปฏิเสธ ถูกไหมคะ เขาเขียนถึงหลอนจุดจุดจุด constantly อย่างไรก็ตาม หลอนแทบจะไม่ได้ตอบเลย เพราะฉะนั้น rarely นี่แทบจะไม่ต้องตรงกันข้ามกับ constantly ถามว่า constantly แปลว่าอะไรคะ always ไหมคะ always ไหมคะ ข้อหนึ่งเสมอเสมอ ข้อสอง seldom แปลว่าอะไรคะ ไม่ค่อยจะนานๆครั้ง never ไม่เคย sometimes เสมอเสมอ ค่ะ ข้อไหนคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ sometimes ไม่เสมอเสมอ sometimes ที่เป็นบางครั้งค่ะ เป็นบางครั้ง นี่ข้ออะไรอ่ะ ข้อหก เออ ข้อหก อะไรคะ ใช่ค่ะ นั้น rarely นี่ไม่ค่อยนะคะ constantly แปลว่าเสมอเสมอนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ ก็ต้อง always นะคะ โอเค ข้อเจ็ดนะคะ The girl was so terrified เด็กผู้หญิง terrified terrified แปลว่าอะไร เด็กผู้หญิง terrified when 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 แปลว่าอะไรคะ เมื่อ when อะไรคะ The big gray dog jump อะไรคะ ค่ะ สุนัขตัวใหญ่กระโดด เราอาจจะไม่ต้องไปแปลว่า สุนัขตัวใหญ่สีเทากระโดดมันมันยุ่งอะนักเรียน เราก็รู้ว่า อ๋อ สุนัขพอแล้วค่ะ big dog อ่ะ ตัวใหญ่ก็ได้นะคะ สุนัขตัวใหญ่ไม่ต้องมาสุนัขตัวใหญ่สีเทาได้กระโดดอย่างเงี้ยไม่ต้องนะ ก็มีเด็กผู้หญิง terrified เมื่อสุนัขกระโดดแล้วก็ snap snap คืออะไร snap her that she fainted เดาว่าต้องกัดใช่ไหมกัดใช่ไหมคะหรืองับใช่ไหมคะ จนหล่อน fainted fainted แปลว่าอะไรช่างค่ะ ถามว่า terrified แปลว่าอะไรเมื่อมีสุนัขตัวใหญ่ กระโจนเข้าหา angry ไหมคะ เราโกรธไหมคะเราสุนัขกระโดดเข้าหาเราเนี่ย ความรู้สึกแรกคือเราโกรธเลย ไม่ frightened อะไรคะ frightened ตกใจกลัว surprise ไหมคะ ประหลาดใจ mad บ้าเลยค่ะ เอาไหนดีคะ เอา frightened ต้องตกใจกลัวก่อนถูกไหมฮะ เออ ตกใจกลัวก่อนร้องวีดไว้นะ เออ แล้วค่อยโกรธทีหลัง อ้าวต่อไปนะคะ fainted คือเป็นลม เป็นลม although แปลว่าอะไรคะ although แม้ว่าขัดแย้งแล้วนะ แม้ว่า Nancy and Sally are sisters แม้ว่า Nancy และ Sally จะเป็นพี่น้องกัน Their personalities personalities บุคลิกของเขาทั้งสอง are quite different แตกต่างกัน แตกต่างอย่างไร แตกต่างอย่างไรนะคะ Nancy talks a lot Nancy เป็นไงคะ พูดมาก ช่างพูดนะคะ ค่ะ ผีเจาะปากมาพูด อ่า ตรงกับชีวิตจริงของใครไม่รู้ ยังคุยยังพูดอยู่เลย Nancy talks a lot whereas ใช่ไหมคะ อันนี้เป็น contrast ใช่ไหมคะ ในขณะที่ Sally เนี่ย taciturn เออ no no taciturn อะไร taciturn ไม่รู้จัก เขาพูดมากอะ talks a lot แต่ Sally taciturn แปลว่า Sally ทำไมคะ เงียบ เออ อันไหนแปลว่าเงียบคะ เออ เจอเลย very quiet นี่คือการเดาศัพท์ อะไรไม่รู้ไม่เคยเห็นตัวนี้เลย ใช่ไหม ไม่เคยเห็นเลย แต่เรารู้ว่าเขาแตกต่างกันเอ่อ Nancy talks a lot whereas ในขณะที่ Sally เนี่ยเป็นอย่างนี้ก็คือต้องเงียบ โอเคไหมคะ อ่ะ ไปค่ะ ข้อ เก้า As she was absolutely absolute broke as as เนื่องจากก็ได้นะคะ เนื่องจากเขา absolute broke broke เรารู้ว่าอะไรแปลว่าอะไรคะ แตกหัก break broke broken ใช่ไหมคะอ่ะเราก็เดาไว้เบื้องต้นนะคะ เขา broke he could not even lend me five baht เขาทำไมคะ lend แปลว่าอะไรล่ะ เขา lend เราต้องรู้ว่า lend แปลว่าอะไร เกี่ยวกับเงินห้าบาท ให้ยืม เขา broke มากขนาด ฉันยืมห้าบาท เขายังไม่สามารถให้ฉันยืมได้ แปลว่าเขาอะไรคะ เขา sick ไหมคะ sick ไหมคะ เขาป่วยไหมคะ ไม่ค่ะ without any money ปราศจากเงิน Careful ระมัดระวังใช้เงิน showing an accident แสดงให้เห็นถึงอุบัติเหตุค่ะ เขาทำไมมากเลยคะ เขา without any money คือเขาขนาดเขา broke อย่างแรงนะคะ ไม่มีตังค์ยืมห้าบาทยังไม่มีเลยหน้าไม่อายนะ ใช่ไหมเคยไหมคะ เคยว่าเพื่อนไหม He was once very popular. Popular แปลว่าอะไรคะ Popular เป็นที่นิยมโอ้เขาป๊อปมากเลย ครั้งหนึ่งเขาป๊อปมาก ป๊อปก็คือมีชื่อเสียงเป็นที่นิยม but แต่ now but now his popularity is beginning to decline. แต่ตอนนี้ความป๊อปของเขาเริ่ม decline แล้ว decline คืออะไรคะ change เปลี่ยน go down go up be known เอาไหนดีคะ go up นี่ขึ้นนะคะ go down ค่ะ go down นี่คือลดลงได้ไหมคะ นี่คือการเดาคำศัพท์นะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะอ้าวครูเพิ่มให้ค่ะ นักเรียนจดไปตรงที่ว่างนะคะ modifiers จะพยายามให้ทันเวลา